ลักษณะโดยทั่วไปของจิ้งหรีด จิ้งหรีดเป็นแมลงขนาดกลางถึงขนาดใหญ่ หนวดยาว ปากมีลักษณะเป็นปากแบบกัด มีตารวม ขาคู่หลังมีขนาดใหญ่และแข็งแรง กระโดดเก่ง เพศเมียปีกเรียวและมีอวัยวะวางไข่ยาวแหลมคล้ายเข็มยื่นออกมาจากส่วนท้อง เพศผู้มีปีกคู่หน้าย่น สามารถทำเสียงได้ จิ้งหรีดมีหลายชนิด หลายขนาดแตกต่างกันไปตามพฤติกรรม นอกจากนี้มีลักษณะพิเศษของจิ้งหรีดที่แตกต่างจากแมลงชนิดอื่นอย่างโดดเด่นและสังเกตได้ง่าย คือการส่งเสียงร้องและการผสมพันธุ์ที่เพศเมียจะค่อมตัวบนเพศผู้เสมอ
จิ้งหรีดที่พบในประเทศไทย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันอย่างแพร่หลาย มีสี่ชนิด ดังนี้ หนึ่ง จิ้งหรีดทองคำ ลำตัวกว้างประมาณ ศูนย์จุดเจ็ด เซนติเมตร ยาวประมาณ สาม เซนติเมตร มีสามสีที่พบตามธรรมชาติ คือสีดำ สีทอง และสีอำพัน โดยลักษณะเด่นชัด คือจะมีจุด เหลืองที่โคนปีกสองจุด สอง จิ้งหรีดทองแดง มีลำตัวสีน้ำตาล เพศผู้จะมีสีเข้มกว่าเพศเมีย ส่วนหัวเหนือขอบตารวมด้านบน แต่ละแถบมีสีเหลือง มองดูคล้ายกับหมวกแก๊ป มีความว่องไวมาก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือเรียกจิ้งหรีดชนิดนี้เป็นภาษาท้องถิ่นว่า จินาย อิเจ๊ก จิ้งหรีดม้า เป็นต้น สาม จิ้งหรีดทองแดงลาย มีขนาดเล็กที่สุด มีสีน้ำตาล บางท้องที่เรียกว่า จิรอ จิ้งหรีดผี หรือบางที่เรียกว่า แอด ลักษณะคล้ายจิ้งหรีดพันธุ์ทองแดง เพียงแต่มีขนาดเล็กกว่าเท่านั้น สี่ จิ้งโกร่ง เป็นจิ้งหรีดขนาดใหญ่ มีสีน้ำตาล ลำตัวกว้างประมาณ หนึ่ง เซนติเมตร ยาวประมาณ สามจุดห้า เซนติเมตร ชอบอยู่ในรูลึก โดยจะขุดดินสร้างรังอาศัยได้เอง และมีพฤติกรรมชอบอพยพย้ายที่อยู่เสมอ มีชื่อเรียกแตกต่างกันไป เช่น จีโป้ม จีหล่อ เป็นต้น
วงจรชีวิตของจิ้งหรีดจะเริ่มจากการวางไข่ โดยจะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันในการฟักตัวกลายเป็นตัวอ่อน หลังจากนั้นก็จะใช้เวลาประมาณ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ วัน ตัวอ่อนก็จะเจริญเติบโตเป็นตัวเต็มวัย ผ่านไปอีก สามถึงสี่ วัน จิ้งหรีดก็จะเข้าสู่วัยผสมพันธุ์ค่ะ หลังจากการผสมพันธุ์ก็จะใช้เวลา หนึ่งถึงสอง วัน จิ้งหรีดก็จะเริ่มวางไข่อีกครั้งค่ะ โดยวัฏจักรชีวิตของจิ้งหรีดจะวนเป็นวัฏจักรแบบนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
การเพาะเลี้ยงจิ้งหรีดเป็นอาชีพที่นิยมในปัจจุบัน เพราะลงทุนไม่สูง ดูแลง่าย และขายได้ทั้งเป็น อาหารสัตว์และอาหารคนสรุปได้ดังนี้ หนึ่ง การเตรียมสถานที่ ใช้กล่องพลาสติก บ่อซีเมนต์ หรือโรงเรือนปิดโปร่ง และต้องป้องกันมด หนู และสัตว์อื่นๆด้วย สอง พันธุ์จิ้งหรีด เลือกพันธุ์ที่นิยม เช่น จิ้งหรีดบ้าน จิ้งหรีดทองคำ เริ่มจากการซื้อพ่อพันธุ์และแม่พันธุ์ที่แข็งแรง สาม อาหาร ใช้อาหารไก่เล็ก รำ หรือเศษผักผลไม้ ให้น้ำในสำลีหรือฟองชุ่มๆ ไม่ให้จมน้ำ สี่ การวางไข่ จัดภาชนะใส่ดินร่วนขึ้น ให้ตัวเมียวางไข่ นำภาชนะไข่ไปอนุบาลแยกอีกเป็นบ่อ ห้า การอนุบาล จิ้งหรีดออกจากไข่ภายใน เจ็ดถึงสิบ วัน ให้อาหารเม็ดละเอียดและควบคุมดูแลความชื้นและอุณหภูมิ หก การเลี้ยงจนโต ใช้เวลา สี่สิบถึงห้าสิบ วัน จึงจะโตเต็มที่ สามารถเก็บขายได้ทั้งตัวเป็นหรือต้ม แช่แข็ง อบแห้ง ข้อควรระวัง ระวังโรคและเชื้อรา ทำความสะอาดบ่อเลี้ยงสม่ำเสมอ และอย่าให้อับชื้นหรือร้อนเกินไปครับ
ประโยชน์ของจิ้งหรีด หนึ่ง เพื่อเป็นอาหารมนุษย์โดยตรง สอง เพื่อเป็นอาชีพเสริมรายได้ให้กับครอบครัว สาม เพื่อเป็นทางเลือกใหม่ในการประกอบอาชีพ สี่ เพื่อแปรรูปในอุตสาหกรรมอาหารหรือเพื่อการผลิตเชิงพาณิชย์ ห้า เพื่อเป็นอาหารสัตว์หรือส่วนผสมของอาหารสัตว์ หก เพื่อความเพลิดเพลิน เจ็ด เพื่อการใช้สารเคมี และแปด เพื่อการอนุรักษ์พันธุกรรม